ของสายครับลงแข่งขันเป็นเกมที่สองหลังจากเกมแรกพลาดท่าพ่ายกับโทเร่แอโรสจากญี่ปุ่นนะครับด้วยสกอร์สองต่อสามเซตลงสนามพบกับสโมสร วี ที วี บินเดืองลงอันจากเวียดนามที่อยู่ในอันดับที่สามของสายครับซึ่งผลการแข่งขันในเกมนี้ปรากฏว่าทีมช้างของไทยเรานั้น อาศัยผู้เล่น หน้าใหม่ที่มีฟอร์มจัดจ้านนะครับก่อนที่จะทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เอาชนะ วี ที วี บินเดืองลองอันไปสามต่อศูนย์เซตนะครับยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดนะครับเก็บสามคะแนนเต็มแล้วก็ขึ้นไปรั้งอันดับที่สองของกลุ่มได้เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นชัยชนะนัดแรกของทีมนักตบลูกยางสาวไทยนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับ เด็กนักกีฬาทุกคนนะครับที่สามารถที่จะได้ชัยชนะได้ในวันนี้นะครับแล้วก็ขอชื่นชมทีมเวียดนามนะครับที่พยายามที่จะใช้ ขีดความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วก็ได้สกอร์แต้มค่อนข้างจะดีนะครับในการแข่งขันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ มีความสำคัญสำหรับทีมทีมเรามากเช่นกันนะครับเพราะว่าเรากำลังที่จะปรับ ตัวผู้เล่น เด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเด็กใหม่ของเรานะครับก็หลายคนที่ลงไปเล่นก็ ก็ชื่นชมทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเพียวน้องผู้แล้วก็น้องสนนะครับก็สามคนก็พยายามได้ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เล่นค่อนข้างจะดีนะครับ
ส่วนการแข่งขันอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างสโมสรกิติปาซานจากอิหร่านในชุดสีดำนะครับพบกับสโมสรโทเรแอโรสแชมป์ Volleyball วีพรีเมียร์จากญี่ปุ่นในชุดสีน้ำเงินนะครับซึ่งผลการแข่งขันก็เป็นทางโทเรแอโรสทีมเต็งจากญี่ปุ่นนะครับที่เล่นได้ค่อนข้างจะดีกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้สามต่อศูนย์เซตนะครับด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบห้าเก็บชัยชนะเป็นเกมที่สองติดต่อกันได้สำเร็จนะครับ จังหวะนี้ก็ถือว่าฉลาดนะครับในการเล่นจังหวะที่สองนะครับสำหรับผลการแข่งขันในกลุ่ม B นะครับปรากฏว่า เอส แอล บี เอฟ อี จากศรีลังกานะครับก็แพ้เทียนจินบริสโตนจากจีนไปศูนย์ต่อสามเซตนะครับเจ็ดต่อยี่สิบห้า เก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็เก้าต่อยี่สิบห้านะครับ ครับเนี่ยครับก็คือผลการแข่งขันอย่างที่เรียนได้ทราบในกลุ่ม B มีการแข่งขันในวันนี้หนึ่งคู่นะครับส่วนตารางคะแนนไปดูที่ในกลุ่ม A ก่อนนะครับ ทีมช้างของไทยเรานะครับก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองในผลงานสี่แต้มนะครับอันดับหนึ่งยังคงเป็นของโทเรแอโรสจากญี่ปุ่นนะครับที่มีแปดแต้ม ในขณะที่สาย B นะครับอันดับหนึ่งเป็นเทียนจินบริสโตนจากจีนนะครับมีแปดแต้มอันดับสองเป็นมาเลเซียที่มีอยู่สามคะแนนครับ โปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับสาย A นะครับเอเชียเวิลด์จากเมียนมาครับพบกับโทเรแอโรจากญี่ปุ่นแล้วก็ทีมช้างของไทยเรานะครับพบกับ กิติปซานจากอิหร่านนะครับส่วนสาย B ครับ เซติซูจากคาซัคสถานนะครับพบกับมาเลเซียครับ ไปดูกันที่ความคืบหน้าความขัดแย้งระหว่างบัวขาวปอประมุข